ยินดีต้อนรับสู่ ช่องนิยายเสียงทิพย์ทิวาโนเวล ในวันที่รุ้งทอแสง บทประพันธ์ ทิพย์ทิวา บทที่ 36 ฮันนีมูนแสนหวาน ทอรุ้งลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้าตรู่ ร่างของเธอยังคงเปลือยเปล่าอยู่ในอ้อมกอดของสามี ชุดแต่งงานของเธอและเขายังกองเกะกะอยู่ข้างเตียง คนเจ้าเล่ห์ที่หลอกให้เธอนอนก่อนแล้วค่อยอาบน้ำ ป่านนี้ก็ยังไม่ตื่น เธออยากหยิกคนที่ทำให้เธออ่อนเพลียทั้งคืนให้เนื้อเขียวนัก ที่ช่างเอาแต่ใจเหลือเกิน ให้อาบน้ำก่อนก็ไม่ยอม คิดถึงเมื่อคืนแล้ว เธอก็อดแก้มแดงซ่านขึ้นมาไม่ได้ หญิงสาวขยับตัวจะลุก แต่คนขี้เซายังคงกอดกระชับร่างบางของเธอไว้แน่น ไม่ยอมให้เธอลุกจากที่นอน น้องรุ้งไปอาบน้ำก่อนนะคะ เธอกระซิบเบาๆ ครับ แต่หอมก่อน คนเป็นภรรยาเอียงแก้มให้ มอร์นิ่งที่รัก อาบน้ำเสร็จก็ปลุกพี่ด้วยนะครับ คนขี้เกียจยอมปล่อยมือ หลังได้หอมแก้มอย่างที่ร้องขอ หญิงสาวเข้าไปอาบน้ำแต่งตัวอยู่พักใหญ่ เนื่องจากผมเผ้าของเธอยังเป็นทรงผมเจ้าสาว ซึ่งต้องใช้เวลากับมันอยู่นานกว่าจะได้อาบน้ำ หลังจากแต่งตัวเรียบร้อย เธอเห็นสามียังนอนหลับสนิท จึงปล่อยคนขี้เซาให้นอนอยู่อย่างนั้น ก็จะลงไปทำอาหารง่ายๆ ให้เขารับประทานหลังตื่นนอน แต่หลังจากที่เธอกำลังทำอาหารอยู่อย่างมีความสุข มือหนาซุกซนก็รวบกอดเธอมาจากด้านหลังโดยไม่รู้ตัว พลางขโมยหอมแก้มฟอดใหญ่ ขี้โกง บอกให้ปลุกด้วยก็ไม่ยอมปลุก ว่าจะตื่นมาทำอาหารเช้าให้เมียกินบนเตียง เหมือนในหนังฝรั่งสักหน่อย อดหวานเลย แย่จัง หญิงสาวหัวเราะคิก ไม่เป็นไรค่ะ หวานแบบไทยๆก็ได้ ภรรยาทำอาหารให้สามีกินแบบแม่ศรีเรือนไม่ดีหรือคะ หญิงสาวเอียงหน้ามายิ้มยาว จ้า แม่พลอยหุงแสนหวานของพี่ แล้วจะเสร็จหรือยังจ๊ะ คงยังไม่เสร็จง่ายๆหรอกค่ะ ถ้าพี่ขุนไม่ถอยออกไปสักที เธอเย้าเขากลับด้วยถ้อยคำในละครหลังข่าว แนวย้อนสมัยที่เคยนั่งดูด้วยกัน เพราะเขากอดเกะกะอยู่อย่างนั้น เธอจะทำอะไรต่อได้ ชายหนุ่มหัวเราะเบาๆ ก็จะถอยออกไปหยิบจานชาม มาจัดวางไว้รอ หลังจากรับประทานอาหารด้วยกันอย่างมีความสุขในยามเช้า ชานนท์ก็แทบไม่อยากออกไปไหน เขาจึงนั่งนั่งนอนนอนคลุกอยู่แต่ในบ้านทั้งวัน ซึ่งช่วงเวลานี้การได้อยู่กับภรรยาที่เขารัก เป็นสิ่งที่ทำให้เขามีความสุขที่สุด ซึ่งราวกับว่าประธานแห่งคีรีธาราจะรู้ใจเขาเช่นกัน จึงได้อนุมัติให้เขาหยุดงานยาวถึง1 เดือนหลังแต่งงาน ทำอะไรอยู่หรือคะ ทอรุ้งเดินเข้าไปถามสามี หลังจากที่เธอเพิ่งอาบน้ำเสร็จ และกำลังจะเข้านอน น้องรุ้งอยากไปมันดีฟไหมครับ หรืออยากไปที่อื่นดี ชายหนุ่มเอ่ยถามหลังจากที่เปิดอินเทอร์เน็ตเพื่อหาแพ็กเกจสำหรับฮันนีมูน น้องรุ้งยังไงก็ได้ค่ะ หญิงสาวตอบ ยังไงก็ได้ไม่ได้สิครับ ยังไงก็ได้ แสดงว่าน้องรุ้งอาจจะไม่ได้อยากไปมันดีฟ งั้นเอางี้ดีกว่า พี่ให้น้องรุ้งเลือกว่าจะไปที่ไหน ชายหนุ่มลุกขึ้นไปเปิดตู้กระจก แล้วหยิบจิ๊กซอว์ลูกโลกออกมาวางไว้บนเตียง แล้วนอนดู หญิงสาวก็นอนคว่ำลงข้างๆเขา ดูลูกโลกทรงกลมนั้น ที่ตอนนี้จิ๊กซอว์ลูกโลกชิ้นสุดท้าย ถูกนำมาเติมเต็ม ไม่มีช่องโหว่ที่ขาดหายไปอีกแล้ว เหมือนกับว่าความรักของเขาทั้งคู่ที่ได้ถูกนำกลับมาเติมเต็มให้กันและกัน น้องรุ้งเลือกเลยครับ ว่าอยากไปที่ไหนในโลกใบนี้ เราจะไปด้วยกัน ชานนท์ว่าพลางพยักหน้าให้เธอเป็นคนตัดสินใจ เพราะสำหรับเขาไม่ว่าที่ไหนล้วนแต่น่าไปทั้งนั้น ถ้าหากมีเธอไปด้วยทอรุ้งหมุนจิ๊กซอว์ลูกโลกอยู่พักหนึ่ง ก่อนจะใช้นิ้วชี้จิ้มลงไป ที่นี่ค่ะ ชายหนุ่มผุดยิ้มอย่างปลื้มใจ ครับ เราจะไปที่นี่ด้วยกัน เขาหยิบจิ๊กซอว์ลูกโลกไปวางที่หัวเตียง ก่อนจะดึงร่างบางเข้าไปสวมกอด พลางกระซิบเบาๆด้วยดวงตาพราวระยิบระยับ ดึกแล้ว นอนก่อนนะครับ พี่คิดถึงตะขาบน้อยแล้ว ประเทศโครเอเชีย ทอรุ้งหมุนตัวไปรอบๆ เพื่อดูความสวยงามของน้ำตกและทะเลสาบที่สวยที่สุดเท่าที่เธอเคยเห็น ตอนนี้หญิงสาวอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามของประเทศโครเอเชียกับผู้ชายที่เธอรักที่สุด ที่นี่คืออุทยานแห่งชาติทะเลสาบพลิตวิเซ่ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ถูกประกาศเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโกตั้งแต่ปี 1979 ภายในบริเวณอุทยานแห่งชาตินี้ประกอบด้วยทะเลสาบถึง 17 แห่งที่เชื่อมต่อกันด้วยน้ำตกน้อยใหญ่และผืนป่าที่อุดมไปด้วยสัตว์นานาชนิด ซึ่งมีพื้นที่ทั้งหมด 116 ตารางไมล์หรือ 300 ตารางกิโลเมตร ทะเลสาบทั้ง 17 แห่งจะกระจายกันลดหลั่นเป็นชั้นๆ ตามภูมิประเทศ และเป็นแหล่งต้นน้ำของแม่น้ำโครานา สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทะเลสาบเหล่านี้เป็นที่รู้จักก็เพราะสีของน้ำที่ไล่เฉดไปตั้งแต่สีฟ้าคราม สีเขียว สีเทา สีน้ำเงิน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับแร่ธาตุในน้ำและมุมตกกระทบของแสงอาทิตย์ ส่วนน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดชื่อเวลิกี้สแลบ มีความสูงถึง 70 เมตร ซึ่งกำลังไหลอยู่ตรงหน้าของเธอ หญิงสาวกำลังยืนอยู่บนสะพานไม้ที่ทอดยาวคดเคี้ยวไปตามความกว้างของทะเลสาบ เพื่อชมน้ำตกที่อยู่ตรงหน้า พร้อมกับคนจากทั่วโลกที่หลั่งไหลกันมาชมความสวยงามดั่งสวงสวรรค์ของสถานที่แห่งนี้ สวยจังเลยนะครับ ชานนท์โอบไหล่ภรรยาไว้แน่น เขายิ้มอย่างมีความสุข เมื่อเห็นเธอตื่นเต้นกับความงดงามของธรรมชาติตรงหน้า ค่ะ สวยที่สุดเลย น้องรุ้งไม่เคยเห็นน้ำตกที่ไหนสวยขนาดนี้มาก่อนเลยค่ะ ดูสิคะ น้ำในทะเลสาบก็สีสวยมากด้วยค่ะ ใบหน้าของเธอร่าเริงราวกับเด็กน้อย เมื่อความทุกข์ทนทั้งหมดถูกปลดเปลื้องไปแล้ว ครับ สวยมาก แล้วน้องรุ้งไม่เหนื่อยหรือครับ เดินวนไปวนมาตั้งหลายรอบแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยถาม เขายังห่วงอาการโรคหัวใจของเธออยู่ แต่หญิงสาวกลับยิ้มแป้น ไม่เหนื่อยเลยค่ะ น้องรุ้งเดินอีก10 รอบก็ไม่เหนื่อย ไปตรงนั้นกันนะคะ เธอเรียกให้เดินตามอย่างไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อย เมื่อเห็นเธอไม่มีวี่แววอ่อนล้าใดๆ เขาจึงมั่นใจว่าการผ่าตัดครั้งนั้นทำให้เธอแข็งแรงขึ้นแล้วจริงๆ จึงยอมอย่างที่ภรรยาต้องการ ในเมื่อพาเธอมาเที่ยวแล้ว เขาก็อยากให้เธอมีความสุข ก่อนจะมาหยุดยืนดูน้ำตกอยู่บนสะพานไม้อีกครั้ง ยิ้มแก้มปริแล้ว สนุกละสิ ชายหนุ่มบีบแก้มเนียนของภรรยาเบาๆ พร้อมยิ้มอย่างมีความสุข ทอรุ้งพยักหน้าหงึกงัก คนเป็นสามีจึงเลื่อนมือไปโอบไหล่ของเธอ และกระชับเข้ามาชิดเขายิ่งขึ้น ก็จะยืนมองน้ำตกและทะเลสาบ ด้วยกันอย่างอิ่มเอมใจ ในขณะที่อีกมุมหนึ่งของสะพานไม้คดเคี้ยว มีชายหนุ่มกับหญิงสาวอีกคู่หนึ่ง ซึ่งกำลังยืนมองคนทั้งคู่อย่างมีความสุข นั่นไงคะ น้องรุ้งกับคุณชานนท์ เราไปหาเธอกันนะคะ วรสาลากแขนสามีให้เดินตาม เมื่อเห็นว่าคนที่สามีของเธอ ลงทุนทิ้งงานทิ้งการ นั่งเครื่องบินมาหลายชั่วโมง เพื่อลัดฟ้ามาหาที่นี่ ไม่ครับฝน เราจะไม่เข้าไปให้เขาเห็น วลิตรีบแย้ง อ้าวทำไมล่ะคะ ก็คุณอุตส่าห์มาตามหาพวกเขาไม่ใช่หรือคะ หญิงสาวมองหน้าสามีอย่างสงสัย ใช่ ผมตามหาพวกเขา แต่แค่ตามมาดูเท่านั้น ผมอยากมาเห็นความสุขของน้องชายกับน้องสาวของผม ได้เห็นแค่นี้ก็อิ่มใจแล้ว กลับกันเถอะนะครับ งานที่เมืองไทยยุ่งมาก เราอยู่นานไม่ได้ ถ้าชานนท์กับน้องรุ้งกลับไปทำงาน ผมสัญญาว่าจะพาคุณมาอีก ตกลงไหม วริศพูดกับภรรยาเสียงอ่อนโยน ค่ะ วรสารับคำ ก่อนจะสะดุ้งตกใจ เมื่อได้ยินเสียงเรียก เลี้ยว เธอเห็นสามีของเธอหันขวับ แล้วทำหน้าเลิ่กลั่ก มองหาต้นตอของเสียง คุณมองหาใครหรือคะ วรสาถาม ก็มีคนเรียกผม คนเป็นภรรยาหัวเราะคิก คุณบอกว่าคุณชื่อวลิตแล้วก็ไม่มีชื่อเล่นไม่ใช่หรือคะ โธ่ฝน ก็ผมใช้ชื่อนี้คุยกับคุณมาตั้ง15 ปี มันก็ต้องเผลอคิดว่าเป็นชื่อของตัวเองบ้างสิ คนเป็นสามีอ้อมแอมตอบ ก่อนที่จะมีเสียงเรียกอีกครั้ง เลียว โธ่มาอยู่นี่เอง แม่ตามหาแทบแย่ ทั้งสองคนมองไปยังต้นเสียง ซึ่งเป็นหญิงวัยกลางคนที่วิ่งกระหืดกระหอบตามหาบุตรชาย ซึ่งนั่งอยู่บนโขดหินเล็กๆ ก่อนจะจูงเด็กชายตัวน้อยผิวขาวหน้าตาน่ารักเดินออกไป คนไทยนี่คะ วรสาเอ่ยกับสามี ครับ คนไทยนี่อยู่ทุกมุมโลกจริงๆเลยนะครับ เราไปกันเถอะ วลิตโอบเอวของวรสาและพาเดินไปด้วยกัน หลังจากเดินชมธรรมชาติจนหนำใจ ชานนท์กับทอรุ้งจึงมานั่งพัก ชายหนุ่มเห็นว่าภรรยาน่าจะเหนื่อยแล้ว จึงได้ชวนกลับ เรากลับกันเถอะนะครับ ดูสิแก้มแดงหมดแล้ว มือหนาจับที่แก้มภรรยา พี่ชานนท์เหนื่อยแล้วเหรอคะ ทอรุ้งเอ่ยถาม พลางลุกขึ้นยืน พี่ไม่เหนื่อยหรอกครับ แต่พี่คิดถึง พูดแล้วทำสายตากลุ้มกลิ่ม คิดถึงอะไรหรือคะ เธอเลิกคิ้วขึ้น คิดถึงตะขาบน้อยอีกแล้ว ว่าพลางทำท่าจะปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตสีขาวของภรรยา แต่ก็ต้องหดมือ เมื่อมือเรียวตีแปะลงมา ทะลึ่งอีกแล้วนะคะ เธอค้อนใส่อย่างขวยเขิน เพราะเขาช่างคิดถึงตะขาบน้อยถี่ขึ้นทุกวัน จนตอนนี้เธอไม่รู้สึกว่ารอยแผลนั้นคือปมด้อยของเธออีกแล้ว เพราะสามีของเธอช่างเอาอกเอาใจ แถมคอยหอมตะขาบน้อยเล่นก่อนนอนทุกวัน เขาจะจุ๊บเบาๆที่รอยแผล ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้เธอซาบซึ้งใจเสมอว่า ขอบคุณนะครับ ตะขาบน้อย ที่ทำให้เรายังได้อยู่ด้วยกัน ทอรุ้งเงยหน้าขึ้นไปมองหน้าสามี ซึ่งยังคงแกล้งทำหน้าง้าวงอนเกินจริงใส่เธอ ที่โดนขัดใจ ก็อดนึกขำไม่ได้ เธอต้องง้อเขาอีกแล้วสินะ ทอรุ้งผุดยิ้มขึ้นด้วยดวงตาทอประกายสดใส ก็จะเริ่มปฏิบัติการเอาใจสามี มือเรียวโอบรอบคอคนตัวสูง ก่อนจะเขย่งปลายเท้าขึ้นไปจุ๊บเบาๆที่ริมฝีปากอยากอย่างเอาใจ ก่อนจะกระซิบบางอย่างที่ทำให้คนหน้างอยิ้มออกมาได้ ตะขาบน้อยก็คิดถึงพี่ชานนท์ค่ะ เรากลับกันเลยนะคะ เสียงออดอ้อนที่ออกจากปากของเธอทำให้หัวใจของเขาอิ่มเอมขึ้นในทันที ก็จะเผลอเม้มปากอย่างลืมตัว เมื่อนึกถึงเจ้าตะขาบน้อย แสนน่ารักน่าทนุถนอม ชานนท์รวบร่างบางของภรรยามากอดไว้แน่น พร้อมกับยิ้มอย่างมีความสุข ทอรุ้งแนบแก้มของเธอกับอกกว้างของสามี อ้อมกอดของเขาช่างอบอุ่นเหลือเกิน ชายหนุ่มกวาดตามองบรรยากาศที่สวยงามรอบตัว โครเอเชีย จิ๊กซอว์ที่หายไปจากโลกของเขานานกว่า10 ปี บัดนี้ได้กลับมาเชื่อมต่อกันโดยสมบูรณ์ และเขาก็ได้มายืนอยู่ในประเทศนี้ ประเทศที่ทำให้เขาอดคิดถึงคนร่างบางในอ้อมกอดนี้ไม่ได้สักที เมื่อเห็นรอยโหว่ว่างของจิ๊กซอว์ทรงกลมที่ตั้งเด่นอยู่ในตู้ ราวกับว่าจะรอคอยชิ้นส่วนที่เหลืออยู่ให้กลับมาเติมเต็ม บรรยากาศสวยงามของสถานที่ที่เต็มไปด้วยทะเลสาบสีสวย และน้ำตกน้อยใหญ่ที่ไหลเป็นฟองขาวฟูฟ่องอยู่รายรอบ ดูสดใสมีชีวิตชีวา ราวกับรับรู้ถึงความสุขของคนทั้งคู่ที่ผูกพันกันมายาวนาน ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าจิ๊กซอว์ชิ้นเล็กๆของแผนที่โลกเพียงชิ้นเดียว จะทำให้เขาได้มาพบกับความสุขที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ น้องรุ้งดูนั่นสิ หญิงสาวเงยหน้าไปมองตามที่เขาชี้ละอองน้ำจากน้ำตก สะท้อนกับแสงแดด จนเกิดการหักเหของแสง กลายเป็นเส้นโค้งสีรุ้งเล็กๆเหนือน้ำตกที่อยู่ตรงหน้าของเธอ ทอรุ้งหันไปมองรอบตัว เธอเห็นคนบนสะพาน ก็เห็นอย่างที่เธอเห็น ทุกคนต่างก็ชี้ไปที่สายรุ้งนั้น แล้วยิ้มให้กันอย่างมีความสุข สวยจังเลยนะคะ หญิงสาวยิ้มกว้าง ก่อนจะหมุนตัวไปยืนมองอย่างตั้งใจ ชานนท์สวมกอดภรรยาจากด้านหลัง และยืนดูด้วยกันกับเธอ ชายหนุ่มกอดร่างบางแนบแน่นขึ้น โดยปล่อยให้เธอมีความสุขกับความสวยงามตรงหน้าโดยไม่ขัดใจ ภรรยาของเขาเป็นผู้หญิงที่อบอุ่น สดใส และสวยงามที่สุด เขานึกขอบคุณเธอเหลือเกิน ที่อดทนและทำทุกอย่างมากมาย เพื่อให้เขาได้พบกับความสุข และวันนี้เขาก็มีความสุขอย่างที่เธอตั้งใจไว้จริงๆ จมูกโด่งจะหลดลงบนเส้นผมนุ่มของภรรยา ที่ยังคงมีความสุขอยู่กับสายรุ้งสีสวยตรงหน้า เหมือนกับเขาที่กำลังมีความสุขกับคนที่มีหัวใจสีรุ้งในอ้อมกอดเช่นกัน ในเวลานี้เธอกำลังทอแสงให้กับหัวใจที่เคยมืดมนของเขา ให้ได้พบกับความสว่างไสวอีกครั้ง เหมือนดั่งฟ้าหลังฝนที่ย่อมมีรุ้งสดใสเสมอ จบบริบูรณ์ สวัสดีค่ะ ในที่สุดนิยายเรื่องในวันที่รุ้งทอแสงก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ที่ติดตามรับฟังมาจนถึงตอนจบ ยังไงทิพย์ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะ ในเรื่องต่อไปนะคะ ทิพย์อาจจะต้องทิ้งช่วงระยะเวลานิดนึง ทิพย์อยากจะทำไฟล์ให้ครบจนจบก่อน แล้วค่อยมาอัพขึ้นทีเดียวนะคะ จะได้ไม่ขาดตอนกัน ใครอยากฟังนิยายเรื่องไหนของทิพย์ทิวาต่อ ก็บอกได้นะคะ ตอนนี้ทิพย์กำลังคิดว่าจะเอาเรื่องโซ่รักแสนกล กับน่านรัก คืออยากจะรู้ว่า ใครอยากฟังเรื่องไหนระหว่างสองเรื่องนี้ทิพย์จะได้เอามาอ่านให้ฟังกันค่ะ และขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะที่ติดตาม ใครที่ฟังมาจนจบแล้วก็ ทิพย์มีสองเรื่องที่อ่านจบแล้วคือเรื่องเงารักในม่านฝนกับในเรื่องสถานีนี้ที่รัก ถ้าฟังเรื่องนี้จบแล้วก็ไปฟังเรื่องนั้นต่อได้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยฟัง ส่วนนิยายเรื่องใหม่ก็น่าจะประมาณสักอีก1 เดือนข้างหน้านะคะ ทิพย์จะเอามาลงให้ฟังกันต่อนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะติดตามฟังก็ กดติดตามไว้นะคะ เพื่อว่าเวลาทิพย์ลงนิยายแล้ว ทุกคนจะได้รับการแจ้งเตือนนะคะ จะได้เข้ามาติดตามฟังกันต่อ แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งค่ะสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับแจ้งเตือนนิยายเรื่องใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ